สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอสินค้านะคะ สินค้าชิ้นนี้จะเป็น Power Amp Class D 2 ช่อง 6,000 วัตต์รุ่น AE-18D จะมีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมด 2 ชุดเลยค่ะ ชุดที่ 1 จะได้ Power Amp 1 เครื่อง ชุดที่ 2 จะได้ Power Amp 1 เครื่องพร้อมกับชุดสายติดตั้ง 1 ชุด Power Amp คาปาใหญ่ๆไส้แน่นๆกำลังขับสูง สามารถขับลำโพงซับ 12 นิ้วได้ระบายความร้อนได้เป็นอย่างดี ขนาดของตัวสินค้าจะกว้างอยู่ที่ 220มิลลิเมตรยาว 380มิลลิเมตรสูง 55มิลลิเมตรสินค้าชิ้นนี้ใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ ฝั่งนี้นะคะด้านบนลูกค้าสามารถนำไปเชื่อมต่อกับ switching บ้านหรือแบตเตอรี่รถยนต์ได้เลย จะมีขั้วบวกขั้วลบบอกอย่างชัดเจน ส่วนด้านล่างนะคะ ลูกค้าสามารถนำไปเชื่อมต่อกับตู้ลำโพงหรือดอกลำโพงได้เลยนะคะ จะมีให้ลูกค้าทั้งหมด 2 ช่อง จะมีขั้วบวกขั้วลบบอกอย่างชัดเจนเช่นกันค่ะ ส่วนฝั่งนี้ด้านบนนะคะ ลูกค้าสามารถนำสาย RCA 2 ออก 2 นะคะ ไปเชื่อมต่อกับ Power Amp อีก 1 เครื่องได้เลยค่ะ เพื่อทำให้เสียงออกมานะคะ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถปรับวอลลุ่มเสียงเองได้เลยค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวทางร้านจะทดสอบเสียงให้ลูกค้าได้รับชมค่ะ เสียงเบสหนักแน่นมากๆเลยนะคะ สามารถใช้ในบ้านและในรถยนต์ได้เลย สินค้าทางร้านมีการรับประกันทุกตัว หากลูกค้ามีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามได้เลย และลูกค้ากดติดตามทางร้านไว้นะคะ เพื่อไม่ให้พลาดโปรโมชั่นดีๆในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ